ต่าย สายธาร พาแม่สีดาทำบุญครบรอบ สิบหก ปี อ๊อฟอภิชาติ เป็นที่รู้จักกันอย่างดีสำหรับแม่สีดาพัวพิมล ซึ่งเป็นแม่ของอดีตพระเอกผู้ล่วงลับ อ๊อฟอภิชาติ พัวพิมล ที่ได้จากไปอย่างไม่มีวันหวนกลับเมื่อ สิบห้า ปีที่แล้ว โดยทางด้านแม่สีดานั้นเคยมีผลงานละครต่างๆมากมายในอดีต แต่ก็ต้องบอกเลยค่ะว่าชีวิตปัจจุบันนั้นแม่สีดาค่อนข้างลำบากเรียกได้ว่าพลิกจากหน้ามือเป็นหลังมือเลยก็ว่าได้ หลังจากที่ต้องสูญเสียเสาหลักของครอบครัวอย่างอ๊อฟอภิชาติไป ซึ่งปัจจุบันชีวิตของแม่สีดานั้นก็ลำบาก มีเพียงทางด้านอดีตคนรักของลูกชายอย่างต่าย สายธารนิยมการคอยดูแลแม่สีดาตลอดเวลาที่ผ่านมา ล่าสุดต่าย สายธารพาแม่สีดาทำบุญในวันครบรอบ สิบหก ปี อ๊อฟอภิชาติ โดยทางด้านต่าย สายธารนั้นได้พาเพื่อนๆและคุณแม่ไปทำบุญที่วัดอีกทั้งทางด้านต่าย สายธารยังได้ออกมาโพสต์ข้อความเอาไว้ว่า ความทรงจำดีๆที่มีอยู่ในภาพถ่าย บุญนี้สำเร็จแล้ว หวังว่าคนบนฟ้ามองลงมาจะยิ้มได้ แฮชแท็ก ทำบุญครบรอบ สิบหก ปี แฮชแท็ก อภิชาติพัวพิมล อ๊อฟ แฮชแท็ก วันที่ สิบแปด พฤศจิกายน หกสิบห้า แฮชแท็ก กราบขอบพระคุณหลวงพี่นิชวิน วัดสามัคคีธรรม และพี่ตากล้องด้วยนะคะ แฮชแท็ก อนุโมทนาบุญร่วมกันนะคะ แฮชแท็ก ขอบพระคุณกัลยาณมิตรทุกท่าน แฮชแท็ก ที่มาช่วยงานกันวันนี้ และกัลยาณมิตรที่ส่งกำลังใจมาด้วยค่ะ ทีมงานจิตอาสาต่าย สายธารนิยมการ ซึ่งบรรยากาศภายในงานนั้นจะเป็นอย่างไร ไปรับชมภาพกันเลยดีกว่าค่ะ ขอขอบคุณที่มาข่าวจากไทยนิวออนไลน์ค่ะ หากชื่นชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานดารากอสซิปด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ